Don't stir mine. I try to keep it separate.
เชฟมาร์โค ปิแอร์ ไวท์ หนึ่งในเชฟชื่อดังระดับโลกที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับเชฟขาโหด เนื่องจากความเข้มงวดและความต้องการความสมบูรณ์แบบในห้องครัว ได้มีโอกาสมาพบกับ หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลหรือเชฟป้อม เชฟชาวไทย ผู้มีดีกรีความเข้มงวดไม่แพ้กัน การพบกันในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำอาหาร แต่ยังเป็นการท้าทายความสามารถของเชฟทั้งสอง ด้วยเมนูไทยโบราณอย่างกะปิคั่ว เมนูกะปิคั่วเป็นเมนูที่มีรสชาติเข้มข้นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากกะปิ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่อาจไม่คุ้นเคยสำหรับชาวต่างประเทศอย่างเชฟมาโค การที่เชฟมาโคยอมเป็นลูกมือเพื่อเรียนรู้วิธีการทำเมนูนี้ แสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้างและความสนใจในวัฒนธรรมอาหารไทยของเขา เชฟป้อมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาหารไทยแบบชาววัง ได้สอนวิธีการทำกะปิคั่วอย่างละเอียด และไม่ละเลยที่จะแสดงถึงความเข้มงวดในการทำอาหาร ซึ่งเป็นสไตล์ที่ทั้งสองเชฟมีร่วมกัน แม้ว่าเชฟมาโคจะเคยถูกเรียกว่าเชฟขาโหด แต่ในการเรียนรู้นี้ เขาก็ต้องยอมรับความเข้มงวดของเชฟป้อมเช่นกัน ในระหว่างที่กำลังเคี่ยวกะทิอยู่นั้น เชฟมาโคได้เอานิ้วจิ้มลงไปในชามใส่กะทิที่เชฟป้อมได้เตรียมเอาไว้ ทันทีที่เชฟป้อมเห็นก็ตีมือเชฟขาโหดมาโคทันที โดยเชฟป้อมได้บอกว่าอย่าคนของฉัน ฉันกำลังให้มันแยกฉันออกจากกัน ซึ่งเชฟมาโคได้บรรยายเหตุการณ์นี้ว่า เชฟป้อมนั้นน่ากลัวมาก เธอเปรียบเหมือนเขื่อนที่ยิ่งใหญ่ของอาหารไทย การที่เชฟมาโคสนใจเรียนรู้เมนูไทยแบบนี้ ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของอาหารไทย ที่สามารถดึงดูดความสนใจจากเชฟระดับโลกได้ แต่ยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารไทย ไปยังสายตาชาวโลกอีกด้วย เมนูกะปิคั่วอาจเป็นเมนูที่ท้าทายสำหรับชาวต่างชาติ แต่ด้วยความสามารถของเชฟมาโค การปรับตัวและเรียนรู้วิธีการทำอาหารไทยก็เป็นไปได้อย่างแน่นอน สำหรับคำถามที่ว่า ฝรั่งจะกินเมนูที่ทำจากกะปิได้ไหมนั้น กะปิเป็นวัตถุดิบที่มีรสชาติเฉพาะตัว และอาจไม่คุ้นเคยสำหรับชาวต่างชาติในครั้งแรกที่ลอง แต่ด้วยความหลากหลายของรสชาติอาหารไทย เชฟมาโค ปิแอร์ไวท์ อาจจะพบว่ากะปิสามารถนำมาสร้างสรรค์เมนูที่มีรสชาติอร่อยและน่าสนใจได้ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำอาหารเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เชฟต่างชาติได้เรียนรู้สูตรลับและเทคนิคใหม่ๆ แต่ยังช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมการทำอาหารไทย ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับสากลอีกด้วย แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Don't stir mine. I try to keep it separate.